หม่ำเป็นไรครับ ยืนเหม่อๆ คนเดียว
จะไม่เหม่อได้ไงล่ะ
ทำไมครับ
ไอ้เวร วันแรกลิเวอร์พูลก็ 4-0 ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ค แฟนฉัน ไอ้ผู้กำกับ แดงพระโขนง เงินไม่เยอะหรอก 5,000 10,000 น่ะ ยิงไป 4-0 วันแรก ที่แล้วเนี่ย เมื่อคืนนี้อีกทีละ กับอาร์เซนอล 3-1 มึง กูไม่เรียกอาร์เซนอลแล้ว กูเรียกอาร์เซนอล พอแล้วนะแจ็คแฟนฉัน มึงกับกูเนี่ย กูจะพูดยังไงกับมึงดีวะ ไม่สบายยังโทรหากูอีก ลูกพี่ทีเด็ด ทีเด็ดพ่อมึงทีเด็ด 4-0 3-1 สองครั้ง ไปแล้ว เล่นตลกให้ใครดูวะกูเนี่ย อยู่ยุ้งข้าวกูดีกว่า บริหารเพลงกูดีกว่า ไม่เอาแล้วแจ็ค มึงอย่าโทรมาหากูเลย พอกันที เออ แมนยูไนเต็ด แมนซิตี้ไลออนดีกว่า นั่นอะไร นั่นอะไร เอ๊ะ นั่นอะไร ดีกว่าแมนซิตี้ไลออน ชายเมืองสิงห์ แม่ง เอางี้นะ กูว่าไอ้โกอะ ไอ้โกแมนยูนะ กูว่าเอากัมปนาท อั้งสูงเนินมาดีกว่า ไป ไป นักเตะทีมชาติ ทอ นะคงลืมไปหมดแล้วล่ะ แต่กูไม่ลืม คนนี้กูไม่ลืม นี่โกมือกาว ดมกาวด้วย ไม่ได้ดมอ่ะ มือกาวเหนียว คนนี้ หรือไม่ก็เอาประเสริฐ ช้างมูลไปลง ช้างมูล <laughs> ประเสริฐ ช้างมูลด้วย เอากับกู ถ้าเตะอย่างนี้นะ เออ เฮ้ย แมตช์หน้าเอายโสธรไปลงดีกว่านะ พอแล้ว แต่กูก็ยังรักแมนยูเหมือนเดิม แต่ต่อไปกูไม่เอาแล้ว หยุดสักพักหนึ่งสำหรับแมนยู แต่แมนซิตี้ไลออนนี่ยังเหมือนเดิม นั่นอะไร นั่นอะไร เอ๊ะ นั่นอะไร ชายเมืองสิงห์ โอเคแล้ว พอแล้วลูก พอแล้ว เครียด นั่นแหละ ไป ปิด ปิด